นี
เอาไป่ดูออกคลิปไม่ดูลูก
กินทา
ว่า
เลิกแล้วพี่น้องเลิกแล้วพามากินข้าวกินน้ำแล้ว
แล้วพ่อกินเขาวลงทอง
แล้วพ่อ
กินข้าวลุงทอง
สวัสดีครับ
เออ
แล้วพ่อลืมดีแล้ว
โอ้ยปวดหัว
อันนั้นเจ็บดีๆเด้อลูกฟังนะเขามาแลนหยุมดึงไปผลบ่ได้ได้ให้กากๆเด้
รู้รู้รู้บ่ว่าเจ้าของได้เต้ยอั่นเอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งมาแล้วว่ะ
นึกว่าได้เตยอันน้องลา
คันแม่น
น้องลา
คันแม่นคันแม่นเพิ่นเล่นนั่นเอิ้นน้องใส่หม้อหนึ่งก็สิยืนเฉยเดะเนาะอย่าเป็นเพลงผู้อื่น
โอ้ยพี่น้องเดือหลายคักหลายแน่
ก็ยืนซื้อแล้วเนาะ
เนี่ย
มาไล่มือนี้นะครับ
มาไรวันนี้นะจ๊ะ
ขอบพระคุณจาก
ว่า
โอ้
ขอบพระคุณจากอะไรอ่านซิ
แล้ว อ่านสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สองพันสามพันกว่านี่
ว่าอะไรเลย
น่าจะสองพัน
อืมคนละ
เอาขอบคุณเร็วๆขอบคุณแต่ละเพิ่
เอาขอบคุณที่เราไปก็ต้องไปนับ
ขอบคุณของมาลัย
นเขียนชื่อ
หรอกลูก
ด้วยนะคร
บ่เพิ่นเขียนัชื่อบ่อ่าน
บ
ขอบคุณมิสซื้อยังเนี่ย
อ่านแต่ละป้ายละป้ายดู อันนี้หันมา หันมาหันไป
อันนี้ถือก่อน
อันนี้กำลังใจน้องมานะ
ถือ อาจจะไม่ให้เยอะแต่ก็อยากจะให้
เอาอิหยังนี่
เอาให้ไผ
ให้พูดล่ะ
เออให้แม่ อันนี้ให้แม่เตี๋ยเอ้ยขอบคุณค่ะ
แมน
โอ้ยเนาะ
ป้าเซอร์ไพรส์แม่เถอะลูก
มันมันบ่หลายแต่ก็อยากให้
นึกว่านึกว่าเพิ่นได้มาลัยนึกว่าได้มาลัยมื้อนี้ติซั้นดอก อืมพี่น้อง
มาอะไรอัน
มาลัยกำลังใจจากน้องมานะพะนะพี่น้อง เป็นหยังคือเอาให้ครูฮะ
อ๋อ
ก็อยากให้
เป็นหยังคือเอาให้
ฮะ
เป็นหยังคือเอาให้
เบิ่งเด้อพี่น้องลูกชายเอาให้
ก็อยากเอาให้เผื่อมีกำลังใจ มันอาจจะเป็นเอียงบ่หลาย แต่ก็อยากให้จากใจจริง
เออ
แล้วก็สิค่อยๆได้
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ อยากให้หมู่ที่อยู่รอบข้างอยากให้เพื่อนที่คอยคอยอยู่รอบข้างที่ช่วยเหลือ
ให้มาส่ำนี้ก็ให้กลับไปหลายๆเด้อพี่น้องเด้อให้ได้คิดว่ากลับไปหลายๆเออ
เดี๋ยว ถ้าแสงมาก่อนเนาะ
เดี๋ยวสิจัดการเจ๊แสงก่อนพี่น้อง
เป็นหยัง
ไปเซอร์ไพรส์เจ๊แสงก่อนบัดนี้
อันนี้เอาอันนี้
ฮะอิหยัง
ลูกชายเอาให้ครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้
บักหลา
อันนี้ของอันอีตอ
ก็ไปให้เองแล้วเนาะ
เขาเอาให้เองเนาะ
เออ
คืออันนี้คือแบบของเสียง
บักหลาให้มาก็ให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าร้อยล้านพันล้าน เออ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อมั่งๆมั่งมั่งมีมีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ถ้า ถ้ามีหลายกว่านี้ก็ให้หลายกว่านี้
ให้ครูมาก็ได้
อิหยังก็ครูไก่
นั่นล่ะให้ครูมาก็ให้ได้หลายขึ้นกว่าเก่า
แม่นให้กลับคืนไปร้อยล้านพันล้าน
เออ
อันนี้คือเป็นแบบ
ให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
แบบที่ที่ผมอยากให้เองนะ
กำลังใจพี่น้อง
กำลังใจเล็กน้อยๆ
ข้อยก็ว่าเพิ่นได้มาลัยบ่รู้เดะนี่
ฉันเป็นผู้หอบมาตั้งแต่พู้นใต้ฮ้านพู้นแต่ฉันก็บ่รู้แล้วว่านั่น
บ่ นึกว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้มาลัยพวงได้ตอนใดวะ
คิดว่าเป็นของน้อง
เพราะว่าเราเป็นผู้ไปถ่ายคลิปคือบ่เห็นพวงมาลัยซุมนี้ซั้นเดะ
คือเห็นแต่พวงอันนั้นซื่อๆ
เออคือเห็นแต่พวงใหญ่ใหญ่น่ะซั้นเดะ
อุ๊ย
เฮงเฮงปังว่าอยู่ว่าบอกเพิ่นบอกเพิ่นขอบคุณเพิ่นคือบ่ขอบคุณ
เราสิไข้บ่
เออ กินยาลัด
เอาต้องกินยาแล้วเขากินข้าวเขาก็กินยา
คุยกินยาลัด มื้อแรกเราก็แหกฝนเนาะ
กินข้าวก็กินยาแล้วได้ลูก
ขอให้พ้อแต่มื้อนี้มื้อต่อไปให้อย่าให้ได้พ้อฝนฟ้าอากาศนี่
แม่นแม่ปีอั่นหอ
เดี๋ยวถือถือไปก่อน
เปรี้ยหลาย
แม่ปีหอมหอมผมผมละสิไห้ครูไก่ผมซึ้ง
ถือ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 ให้ถ่ายรูปหน่อย
เป็นหยังเกาะ
แม่ปีหอมผมผมละสิไห้
เออ
แม่หยังเกาะ
พอดี แม่ปีเพิ่นอั่น
แม่ปีไส
ปิยพรแหม
แม่ปิยพร พอดีมี
โอ้
FC อั่น ของผมน่ะ ฝากมาลัยมาให้เพิ่นแต่ว่าให้เป็นนำเป็นชื่อแบบนำ
เออ ไปซื้อเป็นกำลังใจจากน้องมานะ
กำลังใจของมานะเพิ่นเพิ่นได้ยินว่า
เออ
อั่น ว่ามัน ว่ามานะให้คุณครูหั้นน่ะ ก็ให้แต่คุณครูแต่ว่าบ่ได้อีกหลายหลายคน เพราะว่า อั่น เรายังบ่ฮอดเนาะ แม่เพิ่นเลยช่วย ก็เลยอั่น
อันนี้แม่นี่แม่แม่แม่เพิ่นระบุมาเนาะแม่นบ่
แม่น
สวย
แต่แม่ปีเลาก็สิให้อยู่เดะครูไก่
ให้เอาให้แม่ปีแล้วบ่
เพราะว่าอั่น แม่ แม่น
เออ
พอดี อั่น ผมให้อาผมน่ะเอาให้เลา แต่ว่าผมบ่ได้ อั่น เอาให้อะนะ
อ๋อ
แต่ว่า อั่น ผมเคยทักไปหา อั่น ไปหาเลามื้อ อั่น มื้อวันแม่อยู่ว่า อั่น ทักอวยพรวันแม่ อั่น เลาก็เว้า แล้วว่าในแชตบ่ตาอยากไห้คือหยังนี่แม่ครูไก่ คือแม่พะนะ
เออ
อืมแซง
มานี่
เราไปเฮ็ดอิหยังไว้
เฮ็ดหยังไว้
เอ
ไปเฮ็ดอิหยังไว้เทิงรถ
อหย่างอีกแล้ว
เขาเว้าหยังน่ะ
ตลอดเลย
เพิ่นด่านำผู้ไก่มาค่ะ
บอกหลายเที่ยแล้วเนาะอยู่ในกินบอกว่ามันเป็นรถแอร์อย่าเอาขึ้นไปมัน
บ่
เออ
เหม็น
เขาว่า
ไม่บ่อาบเหม็นอยู่เทิงรถเนี่ยเพิ่นด่ามา
บ่รู้เรื่องรู้ราวอิหยัง
เดี๋ยวอีแสงบ่ได้เอาของจริงขึ้น
บ่ได้ขึ้นไปเพิ่นเห็นถือตรงลงเต็งเลงอยู่นั่น
แม่หนูไม่ได้ย่างขึ้นเลย
ส้มตำพี่
เขาเพิ่นคือว่าเพิ่นคือว่าเหม็นซั้นน่ะ
รถเงินทอนกูไก่เฮ้อ
เอ้ย
แล้วก็โมโหค่ะ
ครูคือบอกแล้วแนวใดดีๆครูมีแต่สอนแนวดีๆครูบ่ได้บอกแนวบ่ดีเลย
เอาแม่ แม่ก็เอามาแบบเอาป้าก็สิหิวข่าวคักเนาะ
มันสิเป็นหิวนะพี่น้องผมฟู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 ไปเลย
อืม โพดโพ เอามาหยังล่ะนี่อิหยังนี่
เงินทอน
เอาโคกละห้าสิบหนึ่งติ
เอามันเป็นตำสั่วเฮ้ย
เอา
เอาคือว่าปลา
คือสั่งตำป่า
แม่เข้าใจบอเครื่องเขาทับเบิร์แล้วเขาก็เลยตำสั่วให้นี่กับตำปลาคือเก่านะครับแถมอันแคบหมูให้พร้อมนั่น
เออ
เตียง
ภารกิจ
เตียงไปอาบน้ำมาเป็นตานอนแซ่บเนาะอาบน้ำมาแม่นบ่
เอากลับไปอาบตัวน่ะไม่สิอยู่เห็นอย่าง
เออ
เออ
ไปนอนเล่นดมก่อน พักแรม
บอสจะบอสจะแจกเงินคนละร้อยบอส
ใครจะแจก
บอส
ยี่
มานาว่ามานาว่าอิเอาอิหยังให้สิเอาอิหยังให้
เออ
ฮะ
มันน่ะมีหยังสิเอาให้
สิเอาบ่
เอาคืนมานะเอาคืนเลยกองกันเข้าไปไว้ไปไว้นางไปลงไว้เทิงรถบัสเพิ่นได้ด่าได้ป้อยอยู่นั่นเอามาคืนนางเอาให้นางกินให้มันเบิดให้มัน
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บูดก็ต้องกิน
อันกล้องข่าวชุดนี้นะหนูหนูยางหอมอยู่
ครูไก่ แล้วนางบกอันนี้เดะ นางบกพร่องเลยครูไก่นางบอกว่านางนางสิช่วยเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่ผมลงมาผมยังได้มาแต่งมาให้เก็บเอง
เออมันบูดก็ต้องกิน เออ เออ
เออ
บ่ผ่าน
ทำหน้าที่บ่ผ่านแม่นบ่
ตามมาที่บ่ผ่านเดะ
เอาคืน เอาเข้าคืน
เอา
แล้วก็บังคับนางกิน เอาออกมาเดี๋ยวนี้
อ่า ว
อะไร
มีเซอร์ไพรส์น้องแสงระวี โอ้ย
อะไรอุ้ยขอบคุณค่ะ
อ่านเอา อ่านก่อน
เดี๋ยวกำลังใจจากน้องเอ
อืม
อขอบคุณ
บัดนี้บกพร่องเจ้าหน้าที่บัดนี้
เอาแม่หนูก็บ่ได้บกพร่องอยู่หนูก็เฮ็ดเต็มที่อยู่
เออ
นางก็ฟ้าวก็ฟังอยู่พอดี
เออ
อืมยังเว้าหยอกนางอยู่เลย
เธอว่าก็ถามว่า เธอมาแต่ไสไปอาบน้ำ เอ้าคือบ่ไปรอมานะนางก็แล่นเลยเออ
เออไปดูบ้าน สำหรับที่นี่ไว้สมีก่อนแล้วกันนะครับพี่
พอดีพอดีกำลังเก็บแล้ว
เออ
น้อง
นางก็แล่นเลยเมื่อกี้นี้
สวัสดีค่ะขอตุ้ยเข่าก่อนนะคะ
อืม เอายืน ไปยืนถือสวยๆดู
วันสิบสามนาทีผมสู่คลิปสั่น
เอายืนถือสวยๆ นี่
มันเห็นสื่อบ่ล่ะ
เห็นแม่นมว่าอย่าไปเนี่ย
เออ
ไปใส่
อย่าไปถ่ายนั่นล่ะ
อ๋อถ่ายรูปน้ำกัน
ขออนุญาตเออๆเลยจะหิวข้าวแฮง
เอ อ ได้กินข้าวกินน้ำได้ออกเดินทางบักหลานั่งลงก็ได้บ่ยืนก็ได้ดอกพากันนั่งก็ได้
เนี่ยตู้
สวย
ผมเรียนอยู่บ่ไกล
เออ
ไปสิเรียนต้นหนานี่จุ๊บเดียวเนาะ
เดี๋ยวสิเว้าเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอก
เอาบ่แม่นอยู่หน้าเวทีแหม
เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอก เอาบ่อวยพรไว้หยังให้ติเพิ่นให้มาลัยฝากมาลัยมาให้
โอ้ย
จากใจน้องมะนาวเพิ่นเอาให้ เอ
ขอให้ปังๆเด้อพี่เอ้ย
อ เออ เอาส่ำนี้ติ
หนูก็จักสิว่าแนวใดเพิ่นเนาะหนูว่าบ่
เอาก็เว้าตั่วจากใจเนาะหมู่กันเนาะ
จาก จากใจกะอู้
แต่แบบ
อยากให้ปังกว่านี้อยาก
รักกันแพงกัน เออ
โอ้ยอยากให้ปังกว่านี้อยากให้
อยากจะบอกว่า ถึง อั่น ลำดวนน่ะเพิ่งเข้ามา
เออ
ได้บ่นาน แต่ว่านางก็เฮ็ดให้เห็นว่านางแบบ
จริงใจ
จริงใจนำเราเนาะ
เออ
อืม
นางเฮ็ดกับเรา
ว่าแต่ใช้แล่นหัวปากสักงน
ว่าแต่ใช้ ว่าแต่ เออ แสง ว่า ว่าแต่ลำดวนนั่นนู่นนี่
บัดนี้สิ สิได้ สิ สิ บัดนี้ที่เหลือสิได้ให้ไผอีกแหน่
อุ้ยเขาก็เป็นอะไร
ที่เหลือก็ให้
ได้ซุคนอยู่บ่ ที่
ผู้จัดการ
ก็ก็เหลือผู้จัดการเหลือพี่เอฟ พี่ต่อเนาะ
ที่
โอเค แล้วแม่แม่ก็สิถามว่า
แต่เพิ่นเพิ่นพร้อม
เอ้าพี่เอฟคือบ่ได้ พี่ต่อคือบ่ได้ พี่ผู้จัดการคือบ่ได้
ได้เพราะว่า
สิว่าอีก
มันมีอีกอยู่เพราะว่า
มันสิเป็นเป็นชุดเป็นชุดไปเนาะ
ผมยังคิดบ่ออก แม่น
วันนี้แม่แม่เพิ่นนั่นมา
หมู่ก็ได้คือกัน
ให้รักกันแพงกัน มีหยังก็ช่วยเหลือกัน หนักช่วยกันหาบ หยาบช่วยกันดึง ไปอยู่ไสก็ได้ อยู่ให้เพิ่นว่าดี หนีให้เพิ่นเสียดาย ตายให้เพิ่นคิดฮอด
อุ้ย คำเพลงนี่ตัวเนี่ย
เพราะหยัง
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา
โอ้
เฮ็งเฮ็งปังปังไปนำกัน
โอ้ย
อืม
อวยพร
ลูกให้
เดินทางปลอดภัย
ให้
ลูกให้มานี่ครูก็จักสิ
เด้อ
อั่น เก็บรักษาได้บ่บุ
แล้วแล้วอ้ายเพิ่นเก็บให้พอดี
เบิร์ดไม่ดีละ
อ้ายเพิ่นเก็บก่อน
เบิร์ดเบิร์ด
ก็สิ
คอดบ้านพักนี่ละเบิร์ด
ก็สิได้ใช้ ก็สิได้ใช้ล่ะ โอ๊ย ดีใจหลายพี่น้อง ลูกชายเอาให้ก็ดาย
เมือสารคาม
แต่ฉันหอบมาแต่กับบุ้งเลยว่าน้อง
ดีใจเออ
อุ๊ย
เสียวให้
เพลงออกมาวันที่เท่าไหร่ก็
บ่คิดว่าเพิ่นสิมาเซอร์ไพรส์เนาะ
ฮอดแล้วทักมาหาหล้าก็ได้
อืม เอาจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
มีเวลาคุยนำ
อ่า คลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ